สวัสดีครับผมชื่อจินนะครับปฏิภาณครับผมตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่ร้านท่าทรายลิ้มวัสดุก่อสร้างนะครับร้านของเราชื่อร้านท่าทรายลิ้มวัสดุก่อสร้างนะครับ ความเป็นมาก็เป็นเดิมทีเป็นธุรกิจครอบครัวครับทำทั้งครอบครัวเลยก็มีคุณป้าคุณปู่คุณย่าแล้วก็มีพ่อแม่ครับเริ่มแรกเนี่ยก็จะขายหินทรายลูกรังเป็นหลักแล้วก็เพิ่งมาต่อยอดเพิ่มวัสดุก่อสร้างต่างๆเข้ามาทีหลังครับผม
ปึ้งท่าทรายลิ้มครับซื้อที่เลยตั้งแต่ปี 52 แต่ขายหินขายทรายอยู่ก็หลายปีมาลงวัสดุก่อสร้างก็น่า จะประมาณปี 56 ได้ครับก็10 กว่าปีแล้วครับตอนแรกถมที่แล้วก็ขายแต่หินทรายอย่างเดียวหลังๆรู้สึกว่าเหมือนกับงานมันเงียบๆก็มีรถลูกค้าเขาวิ่งเข้ามาซื้อหินทรายแล้วก็วิ่งออกไปส่งลูกค้าที่อื่นเนี่ยวิ่งกันทั้งวันเลยแล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้พอเจอลูกค้าคนหนึ่งก็เคยมาซื้อของที่นี่เขาก็บอกว่าเขาซื้อของอยู่ข้างในนู้นข้างในนู้นเขามีของครบเลยไม่ต้องวิ่งหลายที่เราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเราไม่พัฒนาไม่ขายอะไรเพิ่มแล้วต่อไปน่าจะอยู่ลำบากแล้วก็เลยคุยกับแฟนแฟนก็เลยบอกนั้นเดี๋ยวเขาจะลงวัสดุก่อสร้างเพิ่มก็เลยจากท่าทรายเฉยๆก็กลายเป็นว่าเอาวัสดุก่อสร้างมาลงเพิ่มด้วย
ตอนนี้ สินค้าของร้านเราเนี่ยมีเกือบทุกประเภทเลยก็เรียกได้ว่ามาร้านเราเนี่ยจบสร้างบ้านได้เกือบทั้งหลังเลยก็มีตั้งแต่เหล็กปูนหินทรายกระเบื้องหลังคาแล้วก็อุปกรณ์ช่างทุกอย่างเลยครับก็มาร้านเราเนี่ยครบจบในที่เดียวเลย สินค้าที่เรามาขายในร้านเนี่ยนะฮะเราก็จะดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักว่าลูกค้าแถวนี้เขาต้องการสินค้าประเภทไหนบ้างเข้ามาถามหาสินค้าประเภทไหนบ่อยๆและแบรนด์และระดับราคาของที่ลูกค้าต้องการเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะฮะเราก็จะพยายามหาสินค้ามาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าครับ ก็ลูกค้าที่มาหาสินค้าของ โปรฟาส เนี่ยนะฮะเขาจะมาถามถึง โปรฟาส เพราะว่ามีการใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวกตอบโจทย์กับการใช้งานในบ้านหรือว่าในชีวิตประจำวันเขาอะครับเช่นพวกซิลิโคนพวกแดบเนี่ยฮะส่วนพวกช่างเขาก็จะมาถามหาพวกใบตัดบ่อยๆเพราะเหมือนแบบว่าได้คุณภาพแล้วก็คุ้มราคาเขาอะเนาะ จุดเด่นของร้านเราเนี่ยก็จะเป็นความว่องไวในการส่งเนาะแบบว่าลูกค้าสั่งออเดอร์มาปุ๊บเราก็จะไปส่งให้ได้ทันทีเลยก็จะประหยัดเวลาในการรอสินค้าของลูกค้านะฮะแล้วก็จะมีเรื่องความเป็นกันเองเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อของร้านเราอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนดั้งเดิมที่ซื้อกันมานานแล้วก็จะมีความสนิทสนมให้คำปรึกษากันได้อย่างเป็นกันเองครับผม ก็ช่องทางการติดต่อของร้านเรานะฮะสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะติดตามรายละเอียดสินค้าหรือจะโทรเข้ามาสั่งสินค้านะครับและแน่นอนก็สามารถ walk in เข้ามาสั่งสินค้าที่ร้านได้เลยครับร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในซอยคลองเปรมนะครับจากถนนใหญ่เข้าซอยมาประมาณ100 เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือเป็นร้านวัสดุร้านแรกเลยครับผม ร้านเราก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยครับผมก็ฝากมาอุดหนุนร้านเราด้วยนะครับมาเยี่ยมชมกันได้ใครต้องการวัสดุอุปกรณ์ประเภทอะไรก็สามารถติดต่อร้านเราได้เลยนะครับเรามีพนักงานคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้บริการทุกคนอยู่ครับผม